สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้พ่อบ้านหุ่นหมีมาอีกแล้วครับพี่น้องมื้อนี้พ่อบ้านหุ่นหมีสิพามาเฮ็ดอาหารอีสานแซ่บๆง่ายๆนะพี่น้องเนาะมื้อนี้พ่อบ้านหุ่นหมีสิพามาเฮ็ดก้อยไข่มดแดงนะครับพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งส่วนผสมกันนะครับเนาะก็สิมีไข่มดแดงหัวหอมแดงหั่นซอยนะครับแล้วก็เครื่องปรุงก็สิมีน้ำปลาน้ำปลาแดกนะครับแล้วผงชูรสพริกนะครับข้าวคั่วครับพี่น้อง นะครับเดี๋ยวเราก็มาเริ่มกันเลยครับพี่น้องครับ เอาไข่มดแดงลงใส่หม้อซะก่อนนะครับเนาะไข่มดแดงลงใส่หม้อไปแล้วนะครับพ่อบ้านหุ่นหมีก็สิเริ่มปรุงนะครับพี่น้องเครื่องปรุงนั่นก็ง่ายๆก็เริ่มต้นด้วยนะครับข้าวพริกขั่วครับพี่น้องนะครับโอ้ยบอกผิดบอกถูกเนาะพ่อบ้านหุ่นหมีก็ได้นะครับเริ่มต้นเลยก็ได้เนาะ ใส่พริกขั่วความเผ็ดความหยังก็แล้วแต่มักเลยเด้อพี่น้องเด้อในส่วนของพริกขั่วนะครับเนาะความเผ็ดนะครับแล้วก็ตามไปด้วยข้าวคั่วครับพี่น้องนะครับ ใส่ข้าวคั่วลงไปแล้วก็สิตามไปด้วยผงนัวหรือผงชูรสนั่นเองเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ผงนัวหรือผงเอลซ่านั่นเองนะครับใส่ลงไปครับพี่น้องหนึ่งช้อนนะครับเนาะ แล้วแล้วนะครับก็สิตามไปด้วยน้ำปลาแดกปรุงต้มนะครับ ตามแม่บุญล้ำนะพี่น้องเนาะปรุงอหย่างกระแซ่บนะครับอันนี้ ใส่ปลาแดกลงไปแล้วนะครับพอบัดมันมีก็สิปรุงตามไปด้วยน้ำปลานะครับพี่น้องนะครับ ใส่น้ำปลาลงไปในจักหน้อยนะครับพอเจาะก็พอนะพี่น้องมันไข่ปลาแดกข้างบ่หลายนะครับเนาะ ใส่ไข่ใส่น้ำปลาลงไปแล้วนะครับพี่น้องพอบัดมันมีกระเทียมข้นให้มันเข้ากันซะก่อนนะครับค่อยใส่ผักนะพี่น้องเนาะ คนตัวไปตัวมาเบิ่งหน้าตานะครับเนาะโอ้ยแต่แซ่บขนาดนะครับไข่มดแดงมานี่นะครับแต่ว่าไข่ตรงบ่หลายปานใดพี่น้องที่ซื้อมานะครับเนาะมีไข่ ไข่ตรงแล้วไข่ผักนะครับพี่น้องไข่โตที่มันเป็นไข่เป็นโตแล้วนะครับเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็มาใส่ผักเนาะพี่น้องเนาะผักมันก็สิมีหัวหัวหอมแดงหั่นซอยนะครับแล้วก็ในส่วนของผักชีหอมนะครับพี่น้องที่พ่อบ้านหุ่นหมีใส่นะครับเนาะผู้ใดที่ใส่ต้นหอมนำก็ได้แล้วแต่มักผู้ใดมันหรือสะดวกผู้ใดมันเนาะพี่น้องนะครับใส่แล้วแล้วก็ลงไปแล้วก็คนให้มันเข้ากันคนตัวไปตัวมาตัวไปตัวมาให้มันเข้ากันนะพี่น้องเนาะ เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะพ่อบ้านหุ่นหมีก็สิไปตักใส่จานนะครับกินกับผักแซ่บๆข้าวเหนียวร้อนๆนะครับพี่น้องสุดยอดคักขนาดเลยล่ะนะครับเนาะเอาเบิ่งหน้าตาในจานนะพี่น้องเนาะ นะครับเมนูง่ายๆเฮ็ดง่ายๆนะพี่น้องจั่งใดก็ลองไปเฮ็ดตามเบิ่งเด้อครับเด้อ นะครับคลิปนี้นะครับเนาะพ่อบ้านหุ่นหมีก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับถ้าเบิ่งว่าคลิปต่อไปพ่อบ้านหุ่นหมีสิเป็นหยังให้กินให้เบิ่งให้ชมหรือสิพาไปเที่ยวทางใดจั่งใดเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆนะครับเนาะที่เข้ามารับชมให้กำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะครับพี่น้องครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
เรียบร้อยครับพี่น้อง ก้อยไข่มดแดงนะครับเนาะ ก้อยใหม่ๆไข่มดแดงสดๆแซ่บๆนำกันครับพี่น้องครับ